รายได้ต่อวันนะครับ
ครับ
ที่ใช้งานรถ แปดตันคูโบต้าเราประมาณเท่าไหร่
ครับ ก็อยู่ประมาณหกเจ็ดพันนะครับ
สี่พันเนาะครับเนาะ
ครับ หน้างานเรามันเหมาะ มันเหมาะคือว่าตัวใหญ่เขาไม่เข้ามา
อืม อ่า
เขาจะรับ รับงานเฉพาะหลักสองหมื่นขึ้นไป
อืม ก็หมายถึงว่าก็คือว่า รถถ้ารถใหญ่ไป หน้างานหรือว่าซอกซอยอะไรเข้ายาก
มีช่างเขาถึงที่เราหาอะไรง่าย
อ่า ครับ
ตัวนี้คือจุดสำคัญ
อืม
สี่คันแล้ว
สี่คันแล้วนะครับนะสี่คันแล้วนะครับของคูโบต้าชัยภูมิ
สี่คันแล้ว
<laughs> ครับโอเคงั้นขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับครับครับ